หนึ่งข้อคิดดีๆ ที่ทำให้เจ้าสัวนะคะ CP ธนินท์ เจียรวนนท์เนี่ยนะคะรวยไม่เลิกนั่นก็คือประโยชน์3ฝ่ายค่ะ ประโยชน์3ฝ่ายที่อยู่ในนะคะหลักคิดของเจ้าสัว และเป็นประโยชน์ที่เราสามารถมาดัดแปลงใช้กับธุรกิจการงานและชีวิตของพวกเราได้เช่นเดียวกันค่ะ ประโยชน์3ฝ่ายที่นะคะเจ้าสัวนะคะธนินท์ได้บริหารในธุรกิจเครือ CP และทุกๆอย่างเนี่ยมีเรื่องราวของนะคะประโยชน์ฝ่ายแรกคือประเทศชาติจะได้อะไรจากการทำธุรกิจของเจ้าสัวเองนะส่วนประโยชน์อันที่2ก็คือว่าผู้บริโภคหรือประชาชนจะได้ประโยชน์อะไรจากการบริการและทำธุรกิจในเครือบริษัทของเจ้าสัวทั้งหมดเลยนะคะส่วนประโยชน์อันที่3ซึ่งเป็นเรื่องราวของประโยชน์ของบริษัทซึ่งเติบ